ยังบ่มี
มาเบิ่งทุกคนสบายดีอีกแล้วมาพี่น้องมื้อนี้สาวพรสิจัดหนักจัดเต็มอีหยังน้อพี่น้องพุ่นน่ะแนวตำเพิ่นกะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้มีบ่ได้ใช้กะปิแบบนี้บ่ได้ตำใส่กะปิ
มีอะไรกะปิแล้วนะเอาบ่
อืมใส่กะปิแล้วก็ได้
ก่อนเด้อทุกคนเด้ออยู่เถียงนาแม่ป้าอีกเลยมาเบิ่งเด้อทุกคน มีไผเคยกินเนี่ยบ่พี่น้องสาวพรเพิ่นตำหอยเด้อพี่น้องมามื้อนี้เพิ่นว่าว่าอีป้าเอ้ยอยากกินสุดที่รักว่ะเพิ่นเอามาสู่แม่ป้ากินสาวพรเคยกินบ่ตำหอยจูบบ้านเฮาเด้อทุกคนบ่แม่นหอยอันนั้นได้มาเบิ่งมาเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิเฮ็ดเมนูหยัง
หอยยามนี้มันมันบ่อยากตุ้ยปานใดเนาะบ่อยากพี่ปานใด
แม่น
บ่คันเป็นหอยหอมมาแซ่บ
อืมทางเพิ่นเสียงตำกะโอ้โหคือสิแซ่บพี่น้องฟาดครกหนังย่องๆ <laughs> เสียงครกเพิ่นกะมาเบิ่งพี่น้อง
นัวล่ะลอกน้อย
มาเบิ่งนำกันทุกคนอืมนี่
ใส่หน่วยใหญ่ๆเลยเนาะ
พี่น้องหอยจูบเด้อพี่น้องหอยขมหอยจูบผัวเราได้มา
เยี่ยม บ่แล้วเลยละเราก็มานำติบ่เนาะ
บ่
มีเจ็บแล้ว
นี่พี่น้องเราก็ติดตามหอยประมาณนี้ต้มสุกก่อนเด้อทุกคนตำคล้ายๆคือตำมะฮุ่งอะไรพี่น้องเด้อโอ้ยมืดคกกะ
มันมืด
คกมันใหญ่คกมันใหญ่โพดเทาะลงหมดแล้วนะจะลวกจวกลง
คือ ถอกลงหมดแล้วบ่
โอ้หนา
เออ
เออ
มันหลายได้เด้อ
บ่
อืม
หลายหลายโพด
มันหลายน้ำมันเนี่ยละหลาย
สดเลยเหรอ
สดกับมันหลายโพดมันก็บ่นัวนะ
เนาะ
อืมมาปรุงใหม่ว่าน้ำมันมันหลายโพด
แต่พอเราสิมักกินประมาณนี้พี่น้องกินหอยกินแบบอาหารบ้านเฮาเนาะทุกคน
ให้ลุงจูลุงจู
ลุงมัก ลุงแฮ่งมักและหอย
บ่ค่ะมันตุ้ยก็สิคักอยู่ได้
แม่นนี่พี่น้องจนครึ่งครกป๊าดเอาคักอะดิ
เอาหมดแล้วเนาะ
ครกบักเริ่มเทิ่มหนึ่งก็จนเต็มครกครึ่งครกเคยเว้าผิด
ครกใหญ่คัก
ตามตามครกใหญ่ อืม เพราะว่าเราต่อยก้นแล้วเราก็มาล้างเนาะพี่น้องมาล้างแล้วเราก็สิมาตำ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 
ตำล้างกาบมันเอาให้มันสะอาดแล้วก็มาตำ
ให้มันสะอาดก่อนเด้อพี่น้องแล้วก็
เขาตำอยู่ในเมืองเขาเขาจีมได้เขาตำอยู่ในเมือง
มาต่อยก้นพี่น้อง บ่
เขาจีมมันบ่แซ่บ
มาเบิ่งโอ้
หอยหลายกว่าเนาะบ่ได้ใส่ บ่ได้ตำอันนั้นหลายกว่า เขาบ่ได้ใส่มะฮุ่งน้ำพร้อมบ่ได้ติดมะฮุ่งมา
อืมเด้อเจเพิ่น ฝีมือเจพรเด้อพี่น้อง เออโทรศัพท์อีลุงเป็นแบบนี้
เป็นหยัง
ค่ะ เออเสียงหอยดังสลัวสลัวสลาคักอหลี
เอามา
เพราะว่าเราสิตำหอยจูบเนาะทุกคน
ตำเป็นหน่วยมันจะแซ่บ
อืม
ชิมมึงดูป่ะ
อืม มาป้าซิม
ชิมมึงชิม
มาพี่น้อง
ยันบ่ขาวยันน้ำเกลือบ่ขาว
ป้าสิมาซิมสาวพรแล้วตำหอยเนาะทุกคน อืมจูบทางใดก่อน จูบก้นเนาะ
มันบ่อยากเอา
อืมผ่าละไงมันคือบ่ออกวะ
จักน้ำผู้ต้มไว้แล้ว
คอยจูบบ่แห้ง <laughs> ก็เจ็บ
บ่จักน้ำผู้ต้มมาไว้ผู้ต้มมาไว้บ่บ่นะ
บ่ได้ค่ะ เพราะว่าป้ายังดูบ่ได้ อืมนั่นแหละมัน
ใส่ตัวนี้ขีดมัน
นี่พี่น้องมันก็ตุ้ยอยู่ได้
กระตุยเติบเนาะ
แซ่บเลยสะพอปลาเถอะ แล้วไรนำมันเถอะ
น้ำมันนัวแล้วบ่มันบ่เห็นน้ำมันได้กำลัง
อืมก็แซ่บอยู่พี่น้อง
มันกระโตกกูมันขักใส่มันจังเห็นโอ้แท้ใส่กระโตกเจ้าอีก
เฮ้ยใส่กระโตกแล้วเนาะ มาเด้อพี่น้องมากินต้มหอยตำหอย กินแบบบ้านๆกับเจพรเด้อพี่น้องนะ
มันขักเอาดีได้ ขัก
ป้าก็ยังบ่ได้ คักบ่ได้ปากปากก็แซ่บ
บ่ยังบ่ขักอ่ะคือดีแล้วคนละ
อืม ก็จะอยากจิ้มบ่ได้จูบจูบเนาะจูบชุดติรักเนาะ
อืมแล้วแต่ จิ้มก็จิ้มจะจุบก็จุบแล้วแต่
อืม มาเด้อพี่น้องมากินตำหอยน้ำกัน อ้าวมันบอกออก
จิ้มเอาเจ้ากะ
อ้าว แห้งบ่เคิง
คุณได้ไหม เอามาให้แม่เจ้าเนี่ย
มาใหม่ในพระดานไอ้บอกมาจิ้มเอาจิ้มมา บ่ผ่านแล้วข่อย อืม
คักอยู่แต่ว่าถ้ามีมะฮุงใส่ให้คักเนาะ
อืม ตำหลายๆอย่างใส่กระคักกะ กระแซ่บ ขอไม้จีมมาทำไมปลาปิ้งเฮ็ดมื้อเช้านี่แหละ เอาบ่เข้าอ่ะ ค่ะเพราะว่ากินป่นเฮ็ดปวกว่ะ
พอจะกินแล้วเขา
อืม แซ่บไปแบบหนึ่งพี่น้องไทยเบอันนั้นลองตำเบิ่งเด้อพี่น้องตำหอยจูบทั้งกาบ แม่ป้ากาบ แต่มาอยู่ใกล้เจพอเนี่ยแหละเพิ่นพากินแบบนี้แม่ป้าตะกี้ก็บ่ฮู้วิธีกินแบบนี้ดอก บ่เคยกินแบบนี้เขาว่าซั่นซะ นี่จะพอแล้วบ่
ผักอันนี้เนาะ
แม่น
แบบมันมันตุ้ยนะ
แม่นมันก็ตุ้ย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 แซ่บ กินหอย อืม ปลาตอนปลาร้าสะพอนเด้อ
จึกละจ้ะ
<laughs> ป้าบอก เบิ่งหลานหลานเพิ่นก็คือบ่เอาไม้มาให้อานำ
บอกเอาใหม่เลย
เด้หักให้อาเนี่ยมันยาวอยู่เออหักเอา
บ่ค่อยค่อยมีเลย
อืม
ก็เอาช้ำเนาะ เอาเดี๋ยวใหม่เลย มันต้องแบบ มันต้องใส่น้ำเด้
ใส่น้ำมันแห้งเนาะน้ำมันออกแห้ง
แม่น อืม ถ้าทำบ่บ่ใส่น้ำแล้วมันบ่ จูบบ่ได้
หอยก็เฮ็ดหลายๆเมนูเนาะทุกคนอืม
อืมเห็นบ่ คันใส่น้ำแล้วจูบได้
แม่น